ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับปามอีกแล้วนะคะ วันนี้ปามก็จะมาทำ Q&A ตอบคำถามเกี่ยวกับคลิปที่แล้วที่ปามเคยสอนเพื่อนๆทำสติกเกอร์ไลน์ด้วยรูปตัวเองไปเนาะ ก็มีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะมากแบบ กี่วันถึงจะอนุมัติคะ ต้องรอนานไหมคะ แล้วจะเอาสติกเกอร์ของเราออกมาใช้ยังไงคะ ก็เดี๋ยววันนี้ปามจะมาตอบคำถามพวกนี้กันนะคะ ก็คำถามแรกจะเป็นอะไรไปดูกันเลย คำถามแรกนะคะที่คนถามกันเข้ามาเยอะมากก็คือรอนานไหมคะ กี่วันถึงจะอนุมัติคะ ก็คำตอบของปาล์มอะส่วนตัวปาล์มแล้วที่ปาล์มเคยทำนะคะ ก็คือประมาณวันถึง2วัน มากสุดน่าจะประมาณ3วัน แต่อันนี้ก็คือแล้วแต่บุคคลเนาะว่าเขาจะอนุมัตินานแค่ไหน คือเขาอาจจะต้องดูว่าแบบสติกเกอร์นี้ปลอดภัยไหมสติกเกอร์นี้มีแบบคำหยาบอะไรไหมอย่างนี้นะคะ ก็แล้วแต่บุคคลเนาะ ต่อไปคำถามที่2นะคะ ใช้แบบไม่จำหน่ายได้ไหมคะ คือเหมือนกับว่าจะใช้เองแค่คนเดียวใช่ไหม ถ้าใช้เองแค่คนเดียวก็คือมันสามารถทำได้ แต่คนอื่นจะไม่สามารถ เข้ามาดาวน์โหลดสติกเกอร์ของเราได้เลยนะ ก็คือตอนที่เข้าไป ก่อนกด จำหน่ายอะค่ะ ก็คือให้เราเลือกที่ไม่แสดงสติกเกอร์ที่ Line Store หรือร้านสติกเกอร์ในแอป ก็คือให้กดตัวนี้ก็คือสมมติว่าอนุมัติแล้วเขาก็จะส่งเข้ามาแค่ใน LINE เป็นลิงก์ให้เราดาวน์โหลดแค่คนเดียวเท่านั้น ต่อไปนะคะก็จะเป็นคำถามที่ว่า อยากให้คนโหลดฟรีทำยังไงคะ ส่วนแอปนี้นะคะก็คือถ้าจะให้คนโหลดฟรีมันทำไม่ได้เนาะก็คือจะมีแค่คนที่ทำจะโหลดฟรีได้แค่คนเดียวนอกนั้นคนอื่นหรือเพื่อนหรือแฟนอะไรเงี้ยก็คือจะต้องเสียตังค์ในการโหลดนะคะ แล้วก็ทำแล้วแต่โดนปฏิเสธ อันนี้ก็คือต้องไปดูว่ารูปที่เราใช้ มัน เขาเรียกอะไรอ่ะ มันปลอดภัย มันแบบโป๊เปลือยไปหรือเปล่า หรือว่าคำพูดตัวอักษรที่เราพิมพ์อาจจะแบบเป็นคำหยาบคายอะไรเงี้ย ปอมก็เคยโดนเหมือนกันนะ แบบว่าตอนแรกจะใช้คำว่าไอ อย่างเงี้ย ก็คือไม่อนุมัติ ก็คือโดนปฏิเสธ ทีนี้เราพอเราลบคำนั้นออก แล้วลองกดยื่นคำขอไปใหม่ ก็คือมันสามารถทำได้นะคะ อันนี้ก็คือต้องไปดูเอานะ แล้วก็ มันส่งมาว่าให้โปรดตรวจสอบอีเมล ก็คือในส่วนนี้ค่ะ คือมันไม่เคยได้รับคำว่าแบบตรวจสอบอีเมลเลยนะ อันนี้มันไม่แน่ใจเหมือนกัน ปไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะส่งมาในอีเมลให้ตรวจสอบอีเมลในเรื่องอะไร เพราะว่าปไม่เคยโดน ก็ยังไงเพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูอีเมล แล้วก็ลองอ่านอีกทีนะคะว่าคือ มันติดปัญหาอะไรเขาให้ทำอะไรเนาะ ต่อไปก็คือไม่อยากขายแต่อยากทำใช้เอง ก็นั่นแหละค่ะ ก็คืออย่างที่ปอมบอกไปเมื่อกี้ ก็ ให้เลือก ไม่แสดงใน LINE Store เนาะคำถามต่อไปนะคะ ส่วนแบ่งจะได้ในรูปแบบไหนคะ ส่วนแบ่งนะคะเขาก็จะส่งเข้ามาใน LINE ของเราว่าตอนนี้ยอดขายในเดือนนี้ของเราได้เท่านี้ ส่วนแบ่งจะได้เท่านี้เป็นเงินเยนนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะถอนเงินได้คือเราจะต้องมีส่วนแบ่ง ที่ได้รับอะ 1,000 เยนขึ้นไปเราถึงจะ ถอนออกมาได้เนาะ ก็จะมี เขาก็จะส่งไลน์มาแบบนี้ ของปั๊มก็คือตอนนี้ได้แค่ 62 เยน คือปั๊มอะไม่ได้ตั้งใจที่จะทำขายอยู่แล้ว คือตั้งใจที่จะทำไว้ใช้เอง ใช้กับเพื่อน ใช้กับแฟนอะไรเงี้ยค่ะ ปั๊มก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องนี้เนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคำถามที่คนถามกันเข้ามาเยอะมากๆเหมือนกัน ก็คือพี่คะเอาสติกเกอร์ออกมาใช้ยังไงคะ ช่วยสอนหน่อยได้ไหมคะ ก็เดี๋ยวปั๊มจะสอนวิธีการนำเอาสติกเกอร์ของเราออกมาใช้นะคะ ไปดูกันเลย
ก็ปั๊มจะยกตัวอย่างทำสติกเกอร์ขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้ปั๊มทำเป็น 8 รูปขึ้นมาใหม่เนาะ แล้วทีนี้เราก็จะต้องกดที่ยื่นคำขอจำหน่าย กดที่ 8 รูป แล้วเราก็เลือกทั้งหมด 8 รูปนะคะ กดต่อไป อันนี้ก็คือเลือกรูปหลัก เราจะใช้รูปไหนเป็นรูปหลักเราก็กดเลือก แล้วก็กดต่อไป ต่อไปรายละเอียดในการจำหน่ายนะคะ ก็ตามนี้เลย ราคาก็ขั้นต้น 30 บาท ในส่วนความเป็นส่วนตัวถ้าใครอยากทำไว้โหลดเองก็กดไม่แสดงสติกเกอร์ แต่ถ้าใครอยากให้เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ก็กดที่แสดงสติกเกอร์ที่ LINE Store นะคะ ต่อไปในเรื่องส่วนแบ่งก็คือถ้าใครอยากทำที่ตัวเองสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีก็กดที่ดาวน์โหลดฟรีไม่ได้เงินส่วนแบ่งนะ แล้วเราก็กดต่อไป ต่อไป แล้วก็กดติ๊กถูก แล้วก็ส่งคำขอให้พิจารณา แล้วก็กดส่งคำขอได้เลยค่ะ ส่งคำขอแล้วเรียบร้อย แล้วก็กดตกลงนะคะ หลังจากนั้นก็รอเขาอนุมัตินะคะ ตอนนี้ขึ้นว่ารอการพิจารณาอยู่ก็รอไปก่อนเนาะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีไลน์เด้งขึ้นมา ว่าเราได้ยื่นคำขอให้พิจารณาสติกเกอร์แล้ว ในส่วนของอีเมลก็เหมือนกันค่ะ จะมีอีเมลเด้งขึ้นมา แล้วก็ บอกว่าคุณได้ยื่นคำขอให้พิจารณาสติกเกอร์แล้ว หลังจากนั้นเราก็รอไปก่อนนะคะ หลังจากนั้น 1 วันนะคะ ก็จะมีไลน์เด้งขึ้นมาว่าการพิจารณาสติกเกอร์เสร็จสิ้นแล้ว สติกเกอร์ของคุณได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว เย้ ทีนี้เราก็กดเข้าไปดูในแอปนะคะ ตอนนี้มันขึ้นว่ารอการจำหน่ายอยู่ เราก็รอไปสักพักหนึ่งก่อนนะ หลังจากรอไปสักพักหนึ่งเราก็กดไปที่สติกเกอร์ของเรานะคะ เราก็กดเริ่มจำหน่าย เริ่มจำหน่าย หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ โหลดสติกเกอร์ฝีมือคุณไปใช้ได้ฟรี เราสามารถแชร์ไปให้คนอื่นได้ด้วยนะ หลังจากนั้นก็จะมีไลน์เด้งขึ้นมานะคะ มีปุ่มให้กดดาวน์โหลดได้เลย เราก็กดไปที่ปุ่มคำว่าดาวน์โหลด เราก็กดปุ่มสีเขียวที่เขียนว่าดาวน์โหลด แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราสามารถใช้สติกเกอร์ของเราได้แล้ว
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการตอบคำถาม Q&A ที่เพื่อนๆถามกันเข้ามา ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ลองไปทำดูเนาะเผื่อมันจะได้ แต่ถ้าไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์ใต้ล่าง เดี๋ยวปามจะช่วยอีกทีนึงเนาะยังไงวันนี้ปามขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ปามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาทำอะไรเดี๋ยวไปดูกันเนาะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย